เขาถามความรู้สึกนะทำไมถึงต้องพ่น
อ๋อหนึ่งที่บ้านหลังคารั่วก่อนสองก็ร้อนมาก
ครับเอาละบอมอยากให้พี่ดูตรงนี้เดี๋ยวบอมจะกดตรงนี้นะปึ๊บห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ชัดๆเลยนะไม่ใช่งวดนี้นะเราไปดูที่ฉีดแล้วพี่ยืนแล้วรู้สึกไง
ห้าสิบสี่ เย็นขึ้นค่ะ
แล้วเดี๋ยวบอมจะฉีดนี่ยิงตรงนี้นะพี่ปั๊บเหลืออะไรพี่
สี่สิบสอง
สี่สิบสองมหัศจรรย์นี่คือโฟมยูริเทนที่พี่ทำการฉีดทั้งอุดรอยรั่วด้วยและกันความร้อนด้วยสวัสดีครับผมเฮียบอมจ๊กมกนะฮะและสำหรับวันนี้เรามาอยู่ทวีวัฒนาทำการพ่นโฟมหนาสองนิ้วถ้าหนึ่งนิ้วเนี่ยนะครับคือกันความร้อนแต่ถ้าสองนิ้วอุดรอยรั่วไปในตัวครับอยากให้ท่านผู้ชมนะติดตามกันมานะครับว่าการพ่นโฟมของบริษัทธนบอมนั้นดีอย่างไรและทำไมลูกค้าถึงชอบและทำไมถึงติดใจแล้วก็พ่นต่ออีกหลายหลังคาเรือนรอติดตามครับอยากเห็นเจ้าของนะฮะเรามาคุยกันนะครับผมนะฮะคุณพี่สวัสดีครับผม
นั่งงง
วันนี้เรามาอยู่กันที่ทวีวัฒนา
ค่ะ
นะคุณพี่ทำการจะฉีดโฟมหรือพ่นโฟมหลังคาเพื่อกันความร้อนถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
เขาถามความรู้สึกนะทำไมถึงต้องพ่น
อ๋อหนึ่งที่บ้านหลังคารั่วก่อนสองก็ร้อนมากประเด็นหลักๆคือสองอย่างนี้เลยค่ะ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็เลยเปิดหาทาง Facebook ก็เลย search ดูว่ามี
อืม
Pu foam บริษัทไหนบ้าง
อ๋อ
ก็เลยมาเจอ
ไล่กี่บริษัทเนี่ย
บริษัทเดียว
บริษัทเดียวเห็นปุ๊บเอาเลย
<laughs> เพราะเพราะว่ามีรีวิวเกี่ยวกับฉีดหลังคาบ้าน
ครับอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตนั่ง
เราก็เลยสนใจว่าเออบริษัทนี้เขาฉีดหลังคาบ้านเพราะปกติส่วนใหญ่โฟมพวกนี้จะฉีดอุตสาหกรรมเราก็เลยแบบเอ้ยที่นี่เขารับฉีดก็เลยติดต่อไปเขาก็มาดูสถานที่
ครับ ใช้เวลานานไหม
ไม่นาน
ไม่นานเอาเลยลุยเลย
ทำเลยเพราะอยากทำมาก
อ่า
<laughs> ตอนแรกไม่คิดว่าจะฉีดบ้านได้ก็คิดว่าฉีดมัทชีต
ถ้าฉีดเนี่ยคือทุ่นแต่นี่ถ้าพ่นเนี่ยหลังคาพ่นเนี่ยมันจะกันความร้อนแล้วได้ไปดูยังครับ
ข้างบนเหรอยางโอ้โหเขาเดินกันเยอะเลยรอก่อน
อ่าฮะ ยัง ผมขึ้นบันไดขั้นแรกร้อนทันทีเลย
ร้อนมาก
ก็เลยลงมานะยังไงเดี๋ยวก็เราจะเข้าไปดูข้างด้านในด้วย
ค่ะ
ผลจะสรุปยังไงนั้นเดี๋ยวให้คุณพี่เนี่ยขึ้นไปดูด้วยใช้กี่นิ้วความหนา
สอง
สองนิ้วเขาเรียกว่าอุดรอยรั่วด้วยแล้วก็กันความร้อนด้วย
ใช่ค่ะใช่
นะฮะพี่ได้มีความสุขแน่แล้วที่บ้านมีหมาไหมครับขออภัย
มีแมว
อยู่สบายเลยเดี๋ยวพี่รอดู
ค่ะ
นะฮะแล้วผมขอบอกไว้เลยว่าพี่ต้องบอกว่าไม่น่าเชื่อ
เออ
เดี๋ยวรอติดตาม
เอออยากจะรออยู่เหมือนกัน
เดี๋ยวรอติดตาม
เออ
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนนะแล้วตอนนี้เราทำการฉีดแล้วไปครับ จะติดขัดหน่อยนะฮะอ่านี่ก็จะเป็นเขาเรียกว่าหลังคาหลังคาแคบนะฮะเดี๋ยวเราไปดูบนกันไป และตอนนี้ทางทีมงานนะสนามบอมนะฮะได้ทำการพ่นแล้วนะครับผมนะใส่หมวกกันน็อกพร้อมที่จะทำการแว้นแล้วที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นหลังคาต่ำนะฮะด้านบนนะครับที่จะต้องทำการพ่นทั้งหมดห้าร้อยตารางเมตรนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเห็นนะฮะชัดๆเลยนะฮะตอนนี้ทางกล้องของเรานะเข้าไปแล้วด้านซ้ายมือขวามือนะก็จะเป็นการโปรเทคนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำการลอกฟอยล์ออกก่อนฟอยล์ที่ติดหลังคาอยู่ครับเราทำการลอกฟอยล์เพื่อไม่ให้โฟมนะฮะกระดงกระเด็นกระดอนลงไปข้างๆนะครับผมเราดูเนื้อโฟมฮะเนี่ยเนื้อโฟมเป็นเม็ดๆเม็ดๆเลยนะท่านผู้ชม นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีเย็นๆแล้วนะฮะแล้วก็มีกลิ่นนะของโฟมซึ่งกลิ่นของโฟมนี่ไม่ได้ติดทนนานนะครับผมนะฮะไม่ถึงนะฮะสิบนาทีก็หายแล้วครับผมแล้วก็แห้งเร็วมากไม่เกินสามสิบวินี่พอดูไกลๆก็รู้สึกว่าเอ้ยนี่บ้านหิมะไม่ใช่ครับท่านผู้ชมครับนี่คือโฟม Pu foam ยูริเทนน่าสนใจติดต่อทางบริษัทธนบอลนะครับตอนนี้เราไล่ฉีดกันโอ้โหเยอะมากเราเอาเทพมาแล้วครับท่านผู้ชมครับไอ้ส้มเนี่ยแหละครับนะที่จะมาเป็นนายกเฮ้ยไม่ใช่ <laughs> ที่เราจะให้ท่านผู้ชมนะได้เห็นกันนะฮะว่ามีอุณหภูมิแค่ไหนถ้ายังไม่ทันการฉีดหรือพ่นนะครับมาเดี๋ยวมาดูกันฮะตรงนี้นะนี่นี่ กดปุ๊บห้าสิบสี่ครับ เราไปดูพ่นแล้วเป็นอย่างไรมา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 ดูครับท่านผู้ชมครับนี่นะครับอันนี้คือพ่นแล้วนะครับ กดปั๊บครับ สี่สิบเก้า สี่สิบแปดครับโอ้แม่เจ้ากล้วยทอดสองบาทอันนี้ก็คือผลงานนะครับของการพ่นโฟม Pu foam ยูริเทนน้ำหยดเต็งเต็งเต็ง พี่ฝน
อะไรคะบอม
เดี๋ยวเราไปดูข้างบนกันเดี๋ยวเราใช้ตัวนี้ไปวัดอุณหภูมิ
อ่ะ
พี่อยากเห็นไหม
อ่ะได้ค่ะค่ะ
ป่ะป่ะพี่ป่ะนะเชิญเชิญพี่นำเลย
ค่ะ
บ้านสวยอากาศเย็นโอ้มีแมวแมวชื่ออะไรครับเนี่ย
ข้าวต้ม
ข้าวต้ม โอ้เย็นนี้เงาเงาเอานะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วเราก็จะใช้เครื่องวัดอุณหภูมินะฮะตามขึ้นมาโอ้โห วูบวาบเอาละบอมอยากให้พี่ดูตรงนี้อ่ะ พี่ครับเดี๋ยวบอมจะกดตรงนี้นะ ปึ๊บ ห้าสิบสี่ห้าสิบสี่ชัดๆเลยนะไม่ใช่งวดนี้นะอ่ะเราไปดูดิฉีดแล้วอ่ะเข้าไป
ห้าสิบสี่
พี่ยืนแล้วรู้สึกไง
อืมเย็นขึ้นค่ะ
แล้วเดี๋ยวบอมจะฉีดนี่ยิงตรงนี้พี่ปั๊บเหลืออะไรพี่
สี่สิบสอง
สี่สอง
ว่า
มหัศจรรย์นี่คือโฟมยูรีเทนที่พี่ทำการฉีดทั้งอุดรอยรั่วด้วยและกันความร้อนด้วยสองนิ้วขอความรู้สึกตอนนี้
อ๋อดี
เห็นผลเลยพี่
ดีมาก ใช่
คือมันเห็นผลเลยและมันไม่ได้แค่ตรงนี้มันจะลงไปข้างล่างเลยอ่ะคือไม่ได้โฟมลงนะคืออุณหภูมิพี่จะอยู่ได้กับน้องข้าวต้มยาวๆผมอยากให้ท่านผู้ชมนะฮะแล้วฟังพี่ฝนหลังจากที่ได้สัมผัสจริงๆกับโฟมพี่อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าอะไรครับ
อ๋อก็ควรฉีดค่ะมันจะได้อยู่สบายขึ้นน่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนรั่วอีกทีหนึ่งหน้าฝน
อ่าหน้าฝนอีกทีหนึ่ง
อ่ามันจะได้รู้ว่ามันดีที่สุดเลยที่แบบอยากจะทำ
อ่าฮะ อ่า ตรงนี้เราอยู่ได้ถึงสิบปีบวกนะฮะแต่ถ้าสามสิบเป็นยังไงรู้ไหมครับมันจะออกเป็นส้มๆครับ
อ๋อเออ
สีมันจะออกส้มแดงๆนิดๆครับถามว่าจะร่วงไหมไม่มีครับไม่มีร่วงสามสิบปียาวๆไปเลยคือมันจบครับพี่ฝนนะครับวันนี้ก็ธนบอมนะฮะคอนทัชชั่นกรุ๊ปบริษัทนี้นะฮะบอกไว้เลยครับว่าทำการพ่นโฟมหลังคาอุดรอยรั่วทั่วโลกนะฮะขอฝากให้ทุกท่านนะกด
ค่ะ ค่ะ
subscribe กันนะกดไลค์กดแชร์ในช่องจ๊กมกทีวีกับผมเฮียบอมจ๊กมกวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ฝนมากๆเลยขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่าลากันไปก่อนครับจะไปที่ไหนนั้นรอติดตามนะครับ
ก็อยากให้ทุกคนนะคะติดตามบริษัทธนาบอมนะคะที่ฉีดโฟมหลังคาบ้านนะคะลองดูว่าของเขาคุณภาพจริงๆอะค่ะ
อันนี้พี่ได้สัมผัสแล้วเป็นไง
มันดีอะค่ะมันเย็นมันตอบโจทย์เนาะในสิ่งที่อยากจะ
มันวัดอุณหภูมิกันเห็นๆเลย
ใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนถ้าสนใจอยากจะทำอะค่ะก็ติดต่อบริษัทธนาบอมได้เลย
ขอบคุณมากนะครับและเจอกันครับเราจะไปที่ไหนกันต่อ
ค่ะ